ครับ นายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณในอำเภอปากช่องก็นำกำลังฝ่ายปกครองบูรณาการร่วมกับตำรวจสภ.กลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเข้าจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันในพื้นที่หมู่ 12 บ้านกลางดงตำบลกลางดงนะครับก็สามารถจับกุมผู้เล่นพนันได้ 8 คนแต่มีประมาณ 4-5 คนครับวิ่งหลบหนีไปได้และพบอุปกรณ์การเล่นพนันเป็นไพ่จำนวน 18 ตลับเงินสด 620 บาทและอุปกรณ์การเล่นจำนวน 2 ชุดจากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.กลางดงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ด้านนายอำเภอปากช่องก็เตือนนะครับว่าตอนนี้โควิด -19 กำลังระบาดครับแต่ยังมีประชาชนที่ลักลอบเล่นการพนันหากเจ้าหน้าที่รู้ครับก็จะตามมาจับดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดครับ ฝ่ายปกครองและก็ตำรวจภูธรนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับก็มีการเข้าตรวจสอบสนามไก่ชนที่ลักลอบเปิดเล่นการพนันภายในสวนยางพาราบ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลนากอกอำเภอนิคมคำสร้อยครับหลังจากที่ได้รับการประสานจากจังหวัดปราจีนบุรีว่าไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 คนที่ 197 และ 198 ของจังหวัดเดินทางมาเล่นพนันเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมาครับซึ่งจากการตรวจสอบก็พบร่องรอยการทำสนามไก่ชนชั่วคราวและอุปกรณ์บางส่วนเพื่อเปิดเล่นการพนันรวมทั้งยังพบไก่ชนอีกประมาณ 20 ตัวที่เลี้ยงไว้ซึ่งจากการสอบถามผู้ดูแลก็ทราบว่าวันเกิดเหตุมีนักพนันประมาณ 50 คนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ นายชัยสิทธิ์สุวรรณโชติในอำเภอนิคมคำสร้อยก็บอกนะครับว่าต้องส่งทีมสอบสวนโรคติดตามผู้ที่เข้ามาเล่นพนันเพื่อที่จะนำมาตรวจหาเชื้อให้ครบทุกคนครับรวมทั้งต้องดำเนินคดีกับเจ้าของบ่อนและนักเล่นการพนันตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ